สวัสดีพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวด้วยกัน พุ้นนะ ปะโถ มา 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 ไข่ต้ม บักแตงโม ปลาดุกทรงเครื่อง แซ่บๆ นำกันพี่น้อง มา มา แม่บ้านเพิ่นโซโล่แล้ว ข้าวปุ้นก็มี
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ว้า
กินแล้วค่ะ
กินแล้วมีสมหิว
หิวแต่เช้า
ไปแล้วครับ
บ่แม่นหิวปานใดดอกพี่น้อง กินให้มันแล้ว ไปฮอดเฮือนเพิ่น บ่ไปแกะปลาแดกใส่เฮือนเพิ่นพี่น้อง กินมันสิโชย
อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนครับ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ